ผมชื่อโมครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกเรื่องเล่าผมอยากบอก ตอนอายุ7 ขวบเนี่ยผมเนี่ยได้ดู ยามากลนะครับผม <laughs> ตอนอายุ7 ขวบเนี่ยผมอ่ะได้ดูมายากลนะครับ ผมเลยอยากเป็นนักยามากล ผมอยากเป็นนักมายากล
หนูครับ
ครับผม
ดูนะครับ ในกระเป๋านี่ไม่มีอะไรเลยนะครับ
ครับผม
ดูนะครับ จับตาดูให้ดี
ครับ
ดูนะเอาอะไรออกมา นี่
โอ้สุดยอดมากเลยครับ
ถือไว้ครับถือดูเข้ามาดูใกล้ๆ นี
โอ้โห นี่ก็สุดยอดมากเลยครับ
่ ถือไว้นะครับ จับตาดู
ไม่มีอะไรสักอย่างนะครับโอ้โห
ดูครับไม่มีนะครับไม่มี ดูมองนะครับ ดูนะครับ ดู ในมือก็ไม่มีเลยนะครับไม่มีครับไม่มี
ครับผมครับ
จับตาดูครับ จับตาดู จับตาดูครับ จับตาดู จับตาดูครับ โอ้โหตะลึงเลยนะครับ
ชัดๆเจียวเลย เนี่ยครับที่ ผมอยากเป็นนักมายากลนะครับ ก็อยากเป็นนักมายากลตอนที่ผมอายุ7 ขวบนะครับ ดูนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับนี่คือความรักอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม ก็พอเล่นเป็นครับผม เพราะว่า รู้สึกอยากมีเสน่ห์ครับ โอ้ได้ครับ แต่ไม่รู้ว่าเพราะหรือเปล่านะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ก็2 เดือนเองครับผม อยากจับพี่ปิกาจูครับจะไปจับปิกาจูครับ ตอนนี้ ผมเนี่ยได้จับปิกาจูมาแล้วไอหมีเนี่ยผมจะจัดการมันให้ได้เพราะว่าเหลือศัตรูสุดท้ายของผมปิกาจูจัดการมัน
มีกระจูเฮียอะไรสุด มีกระจูเฮียอะไรสุด
ตอนนี้ปิกาจูของผมถูกเตะตายสุขดีเราได้เถิดไอ้เหี้ย ไอ้ปิกาจูไอ้สัส ผมจะไล่ยิงมันให้หมดเลยครับผม ผมเนี่ยจะกอบกู้โลกเอง ผมอยากเป็น ผมคิดไม่ออกเหมือนกันครับ ผมอยากบินได้ ผมอยาก
สาวครับชอบสาวแบบไหนครับ
ผมว่า ผมคิดไม่ออกครับ
เป็นเกย์ใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ใช่ครับ ก็เคยครับ ก็ นับไม่ถ้วนครับ ทุกครั้งครับผม ก็เคยครับ ก็ นับไม่ถ้วนครับ ทุกครั้งครับผม ผมอยาก ถ้าชอบคลิปของผมติดตามได้นะครับ Studio PH Studio ผมครับ
あらちゃちゃやりびたびりんたばりたんりんなんでんなんど。